สวัสดีค่ะ มีการบ้านของนักเรียนมาอ่านให้ฟังนะคะ ข้อกำหนดของโจทย์นี้ก็คือให้แต่งเรื่องอะไรก็ได้นะคะ มีคำสามคำในเรื่องนะคะ คำแรกคือ tea T E A นะคะ แปลว่าชา คำที่สอง three T H R E E แปลว่าเลขสาม คำที่สาม tree T R E E แปลว่าต้นไม้นะคะ สามคำนี้ต้องฝึกกันให้คล่องคล่อง <laughs> เพราะถ้าออกเสียงไม่ชัดเจนนี่ เสียงเหมือนกันเดะเลยนะคะ tea three tree นะคะ เรื่องของนักเรียนนะคะ พี่เน่นักเรียนอาวุโสของโปรดเองนะคะ It is raining a little in the morning มีฝนนะคะ มีฝนไม่ใช่มีฝน ฝนกำลังตกอยู่ นิดหน่อยเช้านี้ Two babies rabbit are eating grass under the trees. มีลูกกระต่ายสองตัวนะคะ ลูกเล็กๆเลยเป็นเบบี้เลยนะ คือเล็กๆนะคะ กำลังกินหญ้าอยู่ใต้ต้นไม้ There are three turtles enjoying the tea leaves next to the rabbits. แสดงว่าต้นไม้เหล่านั้นเป็นต้นชานั่นเองนะคะ <laughs> มีเต่าสามตัวกำลังกินใบชาอยู่ใต้ต้นไม้นั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับเจ้าลูกกระต่าย This forest is full of food for animals. ในป่านี้นะคะ มีอาหารเยอะมากสำหรับสัตว์นะคะ They are happy with the food and take a nap under the trees. พวกสัตว์ที่เขากล่าวถึงในเรื่องนี้ they are นี่คือลูกกระต่ายสองตัวกับสามตัวเต่า เต่าสามตัวโป๊พูดภาษาไทยสลับไปสลับมา <laughs> มีความสุขมากในการกินอาหารแล้วก็หลับไปนะคะสำหรับเบื้องต้นแต่งเรื่องมาใช้ได้เป็นที่เข้าใจนะคะโป๊จะสอนเขาไปสักพักใหญ่ๆ น่าจะปีหนึ่งหรือสองปีขอพิจารณาก่อน ถ้าเขายังเรียนกับโบ๊ทอยู่นะโบ๊ทจะค่อยๆสอนเขาในการเรียบเรียงนะคะ แต่งเรื่องอะไรวางหน้าวางหลังนะคะ แล้วก็ต้องมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อจะให้ผู้อ่านจินตนาการภาพ แล้วก็จะทำให้เรื่องที่เขียนสละสลวยมากขึ้น ต้องรอนักเรียนพี่อ้อยนะคะ นักเรียนอาวุโสอีกคนหนึ่ง เขามีพื้นฐานแกมมาดีพอใช้อยู่แล้วนะคะโบ๊ทก็แนะนำการแต่งเรื่องเขาไปนะคะ รอดูกันนะคะ ขอให้ทุกคนขยันแล้วก็พัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ ใครอยากให้โอ๊ตช่วยแนะนำคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ หรืออยากจะเรียนส่วนตัวต้องติดต่อสอบถามกันนะคะ เพราะว่าเวลาโอ๊ตไม่ได้มีเยอะ <laughs> แล้วว่าอยู่อเมริกานะคะ เวลาของเราไม่ตรงกันนี่สอนกันลำบากลำบากนะคะ <laughs> ขอบคุณที่มาฟังนะคะ Have a nice day. Bye.